คนนี้คือเครื่องฉายหนังมือสองมาโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะเปิดติดหรือเปล่าเก่ามาก
เราซื้อ เพราะมัน
ถ้าใครอยากรู้ว่าติดไหมไปดูกัน คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะคะมาม่าเนี่ยไปโกดังมือสองแล้วก็ได้ของเก่ามา และนี่คือปืนที่เอาไว้ฉายหนังในสมัยก่อนทุกคน คือเครื่องนี้นะ อายุไม่ต่ำกว่า 30 ปีแน่นอน คือมันเก่ามากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นของดิสนีย์ด้วยนะ ก็จะมีเรื่องทั้งหมด 3 เรื่องในกล่องนี้นะคะ ก็คือจะมีวินนี่เดอะพูเจ้าหญิงนิทรานะคะ แล้วก็แมวมาลีค่ะ เขาก็น่าจะมีแผ่นมาให้เรานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย อันแรกที่เห็นโดดเด่นเลยนะ มันก็คือปืนอันนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆกระบอกไฟฉายทุกคน มันสามารถกดแบบเปลี่ยนฉากได้แผ่นหนังก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ
ช่องใส่
เราก็จะมีที่ปรับโฟกัสนะ เครื่องฟ้าเนี่ยเป็นเครื่อง Dreamlight ที่ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีจากโกดังมือสองนะคะ ถ้าใครอยากให้รีวิวเดี๋ยวเอาไว้มารีวิวอีกนะ และอันนี้นะคะ ก็คือแผ่นหนัง จะบอกว่าไอ้กระบอกไฟฉายอันนี้มันหายากมากเลยนะทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเจอเป็นอันสีฟ้าข้างหลังนะ อันนี้หายากจริง พอเจอก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็ลุ้นด้วยว่ามันจะติดไหม และนี่ค่ะก็จะเป็นแผ่นนะคะ ที่เขาให้มากับเครื่องก็จะมีทั้งหมด 3 แผ่น จะบอกว่าแผ่นใหม่มากเลยอะตอนนี้ก็คือแอบใจฟูไปแล้วนิดนึงว่ามันอาจจะติดนะทุกคน เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะติดไหม อันนี้เป็นเรื่องแมวมาลีนะคะ แล้วก็เรื่องวินนี่เดอะพูนะคะ ซึ่งเราอะชอบวินนี่เดอะพูมาก ก็เลยตัดสินใจไม่ถูกว่าจะอะไรดี แต่ว่าเจ้าหญิงนิทรามันคลาสสิกทุกคน เราต้องเปิดอะไรที่คลาสสิก อ่ะ มาดูรางถ่านกันค่ะ รางถ่านคือสะอาดมากทุกคน เดี๋ยวลองดูค่ะว่าจะติดไหม ลุ้นน่ะ นี่ลุ้นจริงนะ ดูนะคะ จะติดไหม ใส่แผ่นลงไป แล้วก็หมุนตรงนี้ เปิดปึ๊บ เฮ้ย ติด ดีใจมาก ตอนที่เปิดติดคือดีใจจริงๆ ดีใจมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองฉายกันค่ะ แล้วก็ฉายเข้ากำแพงขาว จริงๆมันชัดมากเลยนะทุกคน แต่ว่ามันไม่สามารถถ่ายให้มันชัดได้อะและเนี่ยค่ะก็คือเราจะเปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆ เรื่องก็จะเป็นในเรื่องเจ้าหญิงนิทรานะคะของวอลต์ดิสนีย์นะ ก็จะแบบมันคลาสสิกอะทุกคน น้ำตาจะไหล แล้วก็เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นฉากต่างๆ แต่ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ซึ่งเราอะรู้เนื้อเรื่องกันอยู่แล้วฉายให้ดูผ่านๆแล้วกันนะ
ขอ
ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปอะทุกคน มาดูตัวเครื่องกันอีกที คือมันเจ๋งมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่ต้องปิดไฟก็ยังเห็นชัดนะคะ คือจริงๆแล้วมันชัดมาก แต่มันถ่ายไม่ค่อยติด อันนี้เป็นปุ่มแบบ forward backward นะคะ แล้วก็เอาแผ่นออกมาตรงนี้ กลไกของเขาก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะ ก็จะมีที่หมุน แล้วก็มีแผ่นฟิล์มตรงนี้นะคะ ดีมากเลยอะมันคลาสสิก ถ้าใครอยากให้รีวิวเพิ่มเรื่องอื่นเนี่ย คอมเมนต์บอกนะคะ ทุกคนดูพรีเซนเตอร์สิก็จะรู้ว่าเก่าแค่ไหน